ปรุงหม้อนะครับ มันเป็นถ่าน อันนี้คือทอดไข่แต่เมื่อวานนี้นะ ขนาดทอดไข่ก็ยังกินบ่เบิด เพราะคันบ่ได้ออกเหื่อออกแฮงใด แนวกินสิบ่ค่อยเปลือง เราก็เอามาอุ่นได้ ก็แช่ตู้เย็นไว้นะ อาจสิเฮ็ด อันนี้ อาจสิเฮ็ดน้ำตกหมูกิน ก็คือล้างจานเก่า น้ำมันติดกระทะอยู่ก็ยังมีนะครับ เดี๋ยวล้าง ให้ไฟลุกจักหน่อย ไฟแฮงแล้วไฟลวก ตอนนี้ อันนี้หมู ซี่โครงหมูนะครับ แล้วก็อาจจะเฮ็ดเมนูง่ายๆกิน เอาเป็นชิ้น เพื่อปรุงซี่โครงหมู เฮ็ดเป็น พอได้กิน พอได้เป็นแจ่วนะครับ เพราะบางเทื่อเฮ็ดหลายก็กินบ่เบิด ขนาดเฮ็ดส่ำนี้บางเทื่อก็ยังเหลือ ทำ อันนี้ทำทอดไข่ของเมื่อวานนี่ มื้อนี้เบิดแน่นอนอยู่ดอกครับ เพราะมีบ่หลาย เอาทอด ก็คือในความเป็นจริงของแต่ละคนก็จั่งซี้ล่ะ เพราะบางเทื่อเขาก็บ่ได้เปิดมุมทั้งเบิดให้เห็นนะ แต่ว่าสำหรับอันนี้ก็เลยได้มาเปิด ในความเป็นอยู่ของวิถีชีวิตของตัวเจ้าของเอง เนี่ย ตอนนี้ไฟลุกแล้ว อุ่นๆ ใส่น้ำ เอาใส่ลงไปเลยเด้อ คืออ่างน้ำหมู มาดู ให้พอสุกๆ เหิมๆ แล้วเราก็ปรุงอันนี้ได้ นั่นนี่ ผักผมเก็บมาที่ผมปลูกเองเนี่ยนะครับ มะเขือก็เก็บมา มะเขือก็ปลูกเอง ผักชีถอนเป็นฮากมา ล้างแล้ว แต่ว่าบ่ค่อยเกลี้ยงปานใด เดี๋ยวเป็นซี่โครงหมู แต่ว่ายังบ่เคยเห็นผู้ใดเฮ็ดดอก น้ำตกซี่โครงหมู เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดกิน ใส่พริกพอเพิ่มความเผ็ด พริกสี่หน่วย นานๆ จั่งมีรถ ได้ยินเสียงรถครับ โอ้ นี่คือ ก็เหมือนว่าถ้าเกิดแม่นไปอยู่ดงอยู่ป่าอยู่ท่งอยู่นาก็เฮ็ดแนวกินจั่งซี้ล่ะ เอาพริกนี่ใส่ก่อนได้อยู่ น้ำยบละคราวเดียว แล้วก็มาปรุงน้ำ คือสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือความเปรี้ยวนะครับ มะนาว คือเวลาหั่น เฮาหั่นเผื่อไว้ใส่ แต่ว่าคันเม็ดมันลง มันสิเฮ็ดให้ขม ก็เลยขูดแต่เม็ดออก เสียดาย เปรี้ยวนำ ก็ของคาวต้องกิน ต้องเป็นอาหารรสจัด มีไฟลุก คือ อันนี้ชูรสนะครับ ใส่ประมาณส่ำ นี่คือน้ำปลาร้า อันน้ำปลามีอยู่นะครับ แต่บ่ได้ใส่ โอ้ ในพริกผง พอดีมันเบิด เอามาเติมไว้ ไฟก็ลุกแฮงดี อันนั้นมันบ่หลาย เลยย้านบ่เผ็ด ซื้อเอาคือกันนะครับ บางเทื่อก็สิคั่วก็สิมาตำ เจอเจ้าเผ็ดแหน่บ่เผ็ดแหน่ปะปนกันไป ก็บ่แน่นอน บ่คงที่ปานใดนะ ซื้อมาถุงหนึ่งล้นกระปุก อันนี้ก็หอมแล้วนะครับ ปิดไว้ ใส่ อันนี้ข้าวคั่ว น่าสิสุกแล้ว ชิมมาก่อน โอ้ เปรี้ยว อันนี้ก็สุกได้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ทอดไข่ครับ เตรียมจานใส่ จานใส่นะ เปรี้ยวแล้ว คือใส่ข้าวคั่วนะครับ แล้วเป็นน้ำตก นี่เราก็ใส่หอมที่เราเตรียมไว้โรยลง ทำนี้ก็จะเป็นน้ำตก น้ำตกตัวขาดน้ำ แล้วก็เติมน้ำ พอดีมันแห้ง อันนี้ก็เป็นเมนูกินได้ ฮ้อน ชิมลอง ก็ได้ครับ เพราะถ้าคนเคยเฮ็ดกับข้าว เขาสิรู้จักคำนวณเครื่องปรุงส่ำใด ปริมาณส่ำใด บ่แม่นเชฟ แต่ว่าปริมาณตัวเองได้ ถ้าแต่ละคนเฮ็ดกับข้าวเป็นเบิดนะครับ อยู่ที่ว่าจะแซ่บหรือบ่แซ่บ ก็จะแตกต่างกันไป น้ำล้างกระทะครับ นี่เด้อ แต่เพิ่นมีเทน้ำเด้อ ฮ้อนๆ ก็มีแนวต้ม ล้างออก เปิดเลย สด ได้แล้ว ก็เตา ถ้าใส่ฟืนพอดีก็บ่ควันบ่หยัง อีกอันหนึ่งเป็นไม้แห้ง ก็ได้ซดน้ำนะครับ แกะซองออก เอาเศษมาม่าเทลงก่อนนะครับ เพราะมันสิบ่เสียของ อันนี้ใส่ก่อนได้ แต่เครื่องปรุงรอใส่ตอนน้ำยุบนะครับ ถ้าบางคนใส่เครื่องปรุงนี่ไปเลย อันรสชาติมันสิจาง เพราะเครื่องมันบ่ถึง น้ำมันหลาย คือในตัวมาม่ามีความส้มกับความเค็มอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะใส่เพิ่มเติมก็มีแต่ความหวาน ผมใส่น้ำตาลปี๊บพอดีตัดเค็มกับตัดเปรี้ยวนะครับ ใส่น้อยหนึ่ง อย่าใส่หลายนะครับ พอใส่ประมาณนี้ รอให้เป็นน้ำตาล ละลายน้ำตาลปี๊บนะครับ คน นี่คือการสูตรต้มมาม่าก็คือให้ คันมีผักก็คือใส่ผักไปก่อนได้ ให้ผักสุกก่อน ตอนนี้ แล้วก็ใส่เส้นมาม่า แต่ดูทรงลักษณะแล้ว อันน้ำนี่ยังหลายอยู่เลยครับ น้ำนี่ยังทรงหลายอยู่ ย่านสิออกรสจางอยู่ คือมีวิธี คือนี่ทำมีถ้วย ใส่ คือเฮาเห็นว่า ถ้าเกิดว่าสมมติว่าต้มไปนานๆ น้ำมันบ่ยุบจักเทื่อ เฮาก็เอามาม่าอยู่ในหั้นมาใส่ในนี้ กะปริมาณเอา อย่าให้น้ำมันหลาย แต่เทเครื่องปรุงลงไปก่อน เทเครื่องปรุงใส่ในถ้วยก่อน แล้วก็เอาเส้นมาม่ามาใส่ จั่งสิสมส่วนกัน ถ้าเกิดแม่นเฮาใส่น้ำเบิด แล้วเฮาสิได้กินมาม่าจาง ก็สิประมาณ อันนี้ก็จะออกเข้มข้นใส่จักหน่อย เกือบเบิด จั่งซี้ อย่างนัวเลยล่ะ มันสิใส่ได้อีกหน้อยหนึ่งเลยนะครับ นี่เส้นมาม่าเลย แล้วก็แล้วแล้ว แล้วก็ได้แนวซดนะ มันก็คือต้มมาม่า แล้วก็ล้างกระทะ เนี่ย คือจะบ่มีหยังหลายขั้นตอน บ่ได้ซับซ้อนนะ